รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Show เหนือนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของ Soft Power แน่นอนนะครับ ทั้ง ห้า เอฟ ของเราในวันนี้เราอยู่กับ F Fashion ครับ รั้วสวยๆ ตรงนี้นั่นก็คือสถานที่ที่เป็นเรื่องราวของสิ่งที่ผมจะพาทุกคนมาดูนั่นก็คือผ้าไหมโบราณนะครับ เราอยู่กันที่ เอ พี แอนด์ วี Gem และผ้าไหมไทยโบราณนั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่เองเนี่ยเขาได้รวบรวมผ้าไหมที่มีการต่อยอดสู่ตลาดโมเดิร์นเทรดนะฮะ แน่นอนผลิตภัณฑ์ที่เป็นภูมิปัญญาครับคุณผู้ชมจะเข้าสู่ตลาดโมเดิร์นเทรด ผู้ทำจะต้องมีแนวคิดอย่างไร วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปพบกับพี่มิมนะครับ คุณวีสุดาเม่นชาวนากันด้านในนี้เลยครับ คุณผู้ชมตามเรามาเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะเราเดินทางเข้ามาในอาณาจักรต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลย เพราะว่าเราได้เห็นถึงการรวบรวมนะของผ้าไหมโบราณ ซึ่งต้องบอกว่าอายุแต่ละผืนเนี่ยโอ้โห เป็นร้อยปีก็มีนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นของมีค่า และก็เป็นการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมาก ๆ เลยกับ F Fashion ของเรานะครับ เรามาอยู่กับพี่มิมครับ คุณวีสุดาเม่นชาวนา เจ้าของ เอ พี แอนด์ วี Gem และไหมไทยโบราณ ตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่มิมสวยมากวันนี้
โอ้ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คุณมากับธีมแบบวันอังคาร
ขอบคุณค่ะ อังคารสีชมพูค่ะ
พี่มิมนะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นคนที่สวมใส่ผ้าไหม
ค่ะ
เป็นสีตามวัน
ทุกวัน ใช่ค่ะ แล้วทุกวันมาเกือบ สามสิบ
<laughs>
ปีในเรื่องของการจัดใส่มา
โอ้ พี่มิมทำไมถึงชอบผ้าหรือว่าภูษาที่หลาย
ค่ะ
ๆคนอาจจะแบบว่ามองว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้าเรามาใส่แบบนี้ทุกวันมันจะดูดีไหมหรืออะไรแบบนี้ทำไมเราถึงชอบล่ะฮะ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างแรกเลยนะคะ เรามีความ ความ ความพิเศษจุดหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของลวดลายที่คนทอให้นะคะเมื่อ
ครับ อืม
เมื่อคนทอให้ปุ๊บในเรื่องลวดลายมันมีความหมายมาก มันมีความเป็น เอ่อ ภูมิปัญญาของไทย มันเป็นความสามารถ มันเป็นความที่หนึ่งเดียว แล้วมันมีความเป็นสิริมงคลในเรื่องของการสวมใส่แล้วเป็นการดูแลง่ายนะคะ
ครับ อื ม ครับ
ผ้าไหมจริงๆดูแลง่าย มันจึงทำให้เรานั้นเนี่ยเป็น
อ๋อ
เป็นอะไรที่คู่คู่กายเราเหมาะสมที่สุด
ครับ
เพราะเราเป็นคนทำงาน เราก็อยากจะได้ชุดที่ไปไหนๆแล้วเหมือนมีชุดเดียวสามารถไปได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม คือถ้าเราเดินไปเนี่ยคุณผู้ชมสงสัยว่าถ้าเห็นชายผ้าหรือเห็นหลังเนี่ยไกลๆจะต้องรู้เลยว่าเป็นพี่มิม
อ่า ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ในจังหวัดพิษณุโลกเนาะ
ค่ะ
พี่มิมเข้าสู่เส้นทางของธุรกิจหรือการอ่าจำหน่ายผ้าไหมเนี่ยนานแล้วประมาณกี่ปีฮะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วมาทำประมาณในช่วงหลังนี้ แปด ปีเองนะคะแต่ว่าเราใส่สวมผ้าไหมมามากกว่าเกือบสาม
อ๋อครับผม
เกือบจะ สามสิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ลูกคนเล็กใช่ค่ะ
สามสิบปี
เราดูแลแล้วก็เป็นการเอ่อ
อืม
สะสมและเป็นการ เอ่อ สะสวมใส่มาเกือบสามสิบ
ครับ
ปี แต่ว่าเรามา มาทำธุรกิจเนี่ยช่วงประมาณ แปดปีนี้
อื ม
แต่เราทำธุรกิจจิวเวลรี่มามากกว่า
ครับ
ยี่สิบ กว่าปี <chuckles> ก็เลยคู่กัน
โอ้โหอะไรคือเป็นแรงบันดาลใจหรือจุดประเด็นให้พี่มิมได้สวมใส่เมื่อ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบ กว่าปีก่อนนะพี่มิม
อย่างแรกเลยสิ่งที่ควรเหมาะสมที่สุดคือการต้อนรับ แล้วก็อยู่ในอาชีพของเราคือธุรกิจจิวเวลรี่
อื ม ครับ
เมื่อจิวเวลรี่เป็นของที่มีค่า แล้วก็เป็นของที่มีความสำคัญในเรื่องของความสวย นั้นคนที่สวมใส่เสื้อผ้าก็จะต้องดูดี
อืม ครับ
แล้วก็เหมาะสม
อา
แล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับ
ครับผม
แล้วก็พร้อมที่จะ เอ่อ เขาเรียกคู่ คู่กับจิวเวลรี่หรือคู่กับงานไหนๆที่เราไปเราจึงเลือกเป็นผ้าไหม
อืม ครับ การเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมเองเนี่ย พี่มิมมีการอ่าต่อยอดมันยังไงบ้างครับ
คือในเรื่องของการต่อยอดเนี่ย คือหนึ่งเรา เราทำทุกวัน
ครับ
นะคะ เราไม่ละเลย เราใส่ใจในสิ่งที่ ที่เรามีอยู่ แล้วก็ในสิ่งที่เรา เราทำการทอ หรือเรามีสมาชิกในการทอเราก็จะต้อง
ครับ อื ม
หนึ่งคุณภาพนะคะแล้วเราก็ทำต่อเนื่องอยู่จนทุกวันนี้เราจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปในภาคอื่นๆ
ครับ อืม
เราก็ยังรักผ้าไหมเหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจของเราหรือการที่เราเราสวมใส่หรือการที่เราจะทำผ้าเราก็ยังคงสอดใส่ในเรื่องของคุณภาพ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
พี่มิมแต่ว่าในแฟชั่นของพี่มิมเองเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นตัวผมไหม มันมีความเป็นคำว่าโบราณกับสมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
ที่มันเอามา matching กันได้
ค่ะ
ซึ่งที่จริงเรื่องราวแบบเนี้ยมันค่อนข้างทำยากนะฮะ เอาความเป็นโบราณโบราณที่ใครหลาย
ค่ะ
ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเข้าไม่ถึง
ค่ะ
แต่ทำให้คนรุ่นใหม่หรือเด็กที่เขามีแบบ culture ใหม่ ๆ เขาได้สวมใส่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเราถึงทำออกมาได้แบบเป็นความสมัยใหม่ได้ขนาดนี้
คือเราก็พยายามตามเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ตามสภาวะของแต่ละวัยแต่ละท่านแต่ละอาชีพ
ครับ อืม
ในบางท่านจะมาแต่งอย่างเราก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นแต่เรายังรักษาความเป็นไหมอยู่เรารักษาความเป็นของแท้ให้อยู่
ครับ อืม
เรารักษาความจริงอยู่แล้วเราก็รักษาในความเป็นภูมิปัญญา
ครับ
แล้วก็ในความเป็นต่อเนื่องอยู่ เราจึงนำผ้านั้นเนี่ยมาประยุกต์ในการอ่าวัยรุ่นเราก็ควรจะใส่อะไรที่ง่ายๆ
อือฮึ ครับ
แล้วก็สะดวก
อืม
แล้วก็ดูแลง่าย แล้วไปได้คุ้มที่สุดเราจึงเป็นเรื่องของการดีไซน์เป็นในรูปแบบของวัยรุ่นนะคะ
ครับ อืม
หรือเป็นในรูปแบบของผู้ใหญ่ที่เรานำสามารถนำดีไซน์มาแล้วแต่ละท่านนำชุดนั้นไม่ใช่ใส่ครั้งเดียว
ครับ
นำไปใส่กับหลายๆโอกาสงานบุญงานแต่งหรืองานสังคมหรืองานธุรกิจหรืองานพบปะสามารถที่จะนำชุดเดียวไปหลายๆที่ได้
อืม
จึงเป็นเรื่องของการดีไซน์ในยุคใหม่ค่ะ
ครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปเดินดูว่าอาณาจักรที่นี่ไหมไทยโบราณเขารวบรวมผ้าประมาณอายุเท่าไหร่เดี๋ยวเกริ่นๆได้ไหมฮะบางผืนนี่คือผมรู้ว่าหลายหลายสิบปีหลายร้อยปีอืม
ค่ะ ค่ะ มากเลยค่ะสามยุคชั่วคนก็คือหมายถึงว่าอายุหกสิบสามรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังตกอยู่ในสถานที่แห่งนี้อยู่แล้วก็บางบางบางผืนนี่เรียกว่าผ้านี้ก็คือยุคอายุแปดสิบก็ยังตกมาเป็นสองรุ่นอยู่ก็ยังเป็นเป็นตกมาถึงมิ้มอยู่ก็ยังเก็บรักษาไว้อยู่เพื่อให้ได้เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อมูลค่าในในการที่เราจะรักษาไว้เช่นในเรื่องของผ้าทองในตั้งแต่เมืองพาราณสีเมืองผ้ากาสีหรือผ้ากาสีก็ยังอยู่ที่นี่ที่เราจะสามารถชมได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โห เนาะ ครับ อืม ครับ อืม ครับ โอ้ ครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมที่เราจะได้มาเห็นอ่าความมีคุณค่าของผ้าทอที่นี่กันนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราสองคนฮะเดี๋ยวเดินชมอาณาจักรที่นี่ให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันเลยว่าที่นี่มีผ้าอะไรสวยๆกันบ้างครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับของที่มีคุณค่ามากๆและมีค่ามหาศาลนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราไปอยากได้ในตอนนี้ผมคิดว่าคงจะหากันไม่ได้แล้วแหละ
ค่ะ
นะฮะตู้นี้คือมีกุญแจด้วยเซฟไว้อย่างดีคืออะไรครับพี่มิมครับ
<chuckles> เป็นผ้าที่เราสะสมไว้นะคะ เพราะว่าเป็นงานที่มีคุณค่าตั้งแต่เมืองพาราณสีหรือเรียกว่าผ้ากาสีทำด้วยทองหนึ่งบาทนะคะ
อืม อ๋อ
สมัยก่อนนี้เมื่อเราท่องเที่ยวไปทางทางอินเดียเราจะมีการเอ่อให้ทองหนึ่งบาทแล้วให้คนทอนั้นเนี่ยทอผ้าขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
ซึ่งผ้าพวกนี้เป็นงานที่สะสมมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆจนมาถึงรุ่นมิ้มที่มิ้มเก็บนะคะ ก็จะเป็นทองหนึ่งบาทนะคะ
ครับ
มีอยู่สองผืนนี้
อ๋อสองผืนนี้คุณผู้ชมสีชมพูกับสีฟ้านี้นะครับ
สองผืนนี้ค่ะ ค่ะค่ะใช่จะเป็นฝีมือของทางอินเดียเลยนะคะ ในความละเอียดและความละเมียดละไมในการดึงเส้นไหมนะคะค่ะ
อืม ทองคำจริงๆหนึ่งบาท
ทองคำแท้เลยหนึ่งบาทเมื่อสมัยก่อนนี้บาทละสี่ร้อยบาทตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ครับผม
มีการทอค่ะ
โอ้คุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าเอาผ้าเนี้ยไปสกัดทองออกมาก็คือเป็นทองคำเลย
ค่ะ ค่ะ ทองคำเลยจะอยู่ในเชิงนี้ค่ะ
นะฮะ โอ้โหสวยงามมากๆนะครับอันนี้คือเราได้มานานแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ และ นานมากค่ะก็จริงๆแล้วตกถึงมือมิ้มเนี่ยก็น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีนะคะแต่ว่ารุ่นก่อนๆเก็บไว้ก็ยังรักษาไว้แล้วเราก็เก็บเก็บต่อมานะคะรักษารักษาต่อไปนะคะ
อ๋อ ครับผม อืม สวยงาม ครับผมลายอื่นๆล่ะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นงานพวกทางฝั่งลาวนะคะซึ่ง
อืม
ทางฝั่งลาวก็จะมีเรื่องราวของการทอผ้าซึ่งเราชอบมากเพราะว่าในแต่ละเหตุการณ์ในการที่จะทอขึ้นลำเขาจะมีในการทำพิธีซึ่งมันมีคืวามหมายมากในการใช้ผ้าต่างๆที่ในเรื่องของจะนำผ้าไปทำพิธีกรรมต่างๆเราก็จะมีเก็บไว้จะมีเรื่องราวหมดเลยนะคะอายุก็มากกว่าแปดสิบปีนะคะพวกนี้
ครับ อ ม ครับ อ๋อ ครับ อืม เยอะจริงๆนะฮะอายกตัวอย่างผ้าที่พี่มิมมองว่า
ค่ะเป็นงาน ใช่ ค่ะ
เราหามายากจังเลย
ค่ะ
แต่ทำไมมาอยู่ที่เรา มันคือผืนไหนหรือว่าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเหตุการณ์ของการเก็บผ้ามันเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าบางทีเราไม่ต้องวิ่งหาแต่เรามีความชอบเรามีความที่เอ่อเขาเรียกว่าเข้าใจในเรื่องราวของผ้าพอเรารู้เราเห็นแล้วมีมีคนนำเสนอในการเก็บเราก็เก็บเพราะเรารู้เรื่องผ้าค่ะ
โอ้ ครับ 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 อืมคุณผู้ชมนี่พี่มิมเขาจะเขียนไว้หมดเลยนะถ้าสมมติว่าใครมีโอกาสเดินทางมาผมอยากให้
ค่ะ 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 ค่ะ
ลองมาแวะชมเพราะว่านี่คือเป็นแรงบันดาลใจก็ได้เพราะว่าหลายๆหลายๆผืนเลยที่พี่มิมเก็บมาเนี่ยมันก็สามารถเอาไปดูลวดลายถอดต่อยอดมากมายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะในบางท่านที่ที่ชอบเรื่องของการทอแล้วบางทีนึกลายไม่ออกหรือว่าในเรื่องราวของการทอมันมีเหตุยังไงของการทอลวดลายเหตุยังไงถึงต้องมีลวดลายนี้ที่นี่ยินดีที่จะถ่ายทอดได้อย่างเช่นเรามีต้องการป้องกันอันตรายป้องกันอันตรายในการใส่ผ้ามีนะคะเรายังต้องให้ลวดลายของป้องกันอันตรายด้วยลวดลายแบบไหน
อืม ครับ อืม ครับ นี่ ครับ อืม โอ
อย่างเงี้ยค่ะเป็น้ต้นซึ่งเราเราสามารถถ่ายทอดได้
เป็นความเชื่อ
ค่ะ
ที่ผูกพันกับพิธีกรรมด้วยนะคุณผู้ชมกับภาพพวกนี้เดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเพราะว่ามันจะมีตู้ตู้หนึ่งที่ก็เก็บรวบรวมไว้
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะกับผ้าที่หายากด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ
ใช่ ค่ะ
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาดูกันต่อเลย นี่เป็นอีกหนึ่งตู้เลยที่เก็บรวบรวมผ้าเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
เห็นพี่มิ้มบอกว่า
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกับพิธีกรรมด้วยอืม
ใช่ค่ะเมื่อสมัยโบราณเนี่ยการที่จะใส่เสื้อผ้าหรือการที่จะเราจะไปพิธีกรรมต่างๆเราจะต้องมีผ้าชิ้นหนึ่งเป็นตัวแทน
ครับ อืม ครับอืม
ตัวแทนอะไร สมัยก่อนเราจะไม่มีพระ เราจะมีใช้ผ้านี่แหละค่ะเป็น
อ่า ครับ
เป็น เป็นเรื่องของ เอ่อ ทำพิธีกรรมแทนพระเพราะฉะนั้นผ้าเนี่ยบางทีอย่างเช่นงานบวชงานแต่งงานมงคลงานขึ้นบ้านใหม่งานต่างๆขอน้ำขอฝนเมื่อสมัยโบราณผ้ากลุ่มนี้นะคะก็จะนำมาทำพิธีใส่ในใน
ครับผม อืม ครับ อืม โอ้โห อ่า
ในตัวของเราในการทำพิธี
ผูกโพกหัวบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ใช่
ก็คือให้เป็นตัวสื่อเนี่ยอ่า
ค่ะ สื่อ อ่าสื่อในนั้นตรงนี้ก็จะมีลวดลายของความเป็นยิ่งใหญ่ในนี้หมดเลยในลวดลาย
ครับ คือกว่าเขาจะทอออกมาได้แต่ละผืน
ค่ะ
ผมคิดว่ามันก็ต้องมีเรื่องราวมีอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นานาเนี่ยแฝงอยู่ในนี้มากมายนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่
นอกเหนือจากตู้นี้พี่มิ้มตอนนี้เราอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ แพรวา
ความสวยงาม
ค่ะ
ของความเป็นแพรวา
แพรวานะคะ
อ๋อ
งานของเราไม่ใช่มีแค่จังหวัดเดียว เรามีทุกจังหวัดที่มีฝีมือที่มีความสามารถแล้วทำงานออกมาได้สวย
ครับ ครับ
เราสะสมแล้วเราก็เก็บออกมาเพื่อให้ได้
อืม
ได้รวมกันอยู่ที่นี่นะคะนะคะ
ครับ คุณผู้ชมคือมันมัน
มีความละเอียดใช่
คมมากๆกับ การพิถีพิถันในทุกเส้นได้เลยนะฮะเส้นไหมเนี่ยคือสวยงามจริงๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
รวบรวมไว้หมดเลย
ใช่ ใช่
ที่นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินไปดูต่อนะ
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่คือมีอีกหลายโซนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตามเราไปเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
และนอกเหนือจากนี้นะคุณผู้ชมเราก็ยังอยู่กับอีกหนึ่งโซนที่เป็นผ้ามัดหมี่นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่านี่คือความสวยคือยังไงฮะพี่มิม
งานมัดหมี่จริงๆทำยากมากค่ะ เพราะว่าการที่จะได้เป็นมัดหมี่เนี่ยแต่ละท่านทราบอยู่แล้วว่ามีเรื่องราวยังไงกว่าจะได้เป็นหนึ่งผืน
อืม ครับ อืม
ทีนี้เรามีเนี่ยมัดหมี่เนี่ยตั้งแต่อย่างผ้าของทางเขมรนะคะ อย่างผ้าพัตตบอง
ครับ
หรือว่าลายพัตตบอง หรือว่าเป็นลายของสุรินทร์ งานพวกนี้จะเป็นงานที่เราสะสมมาที่มีฝีมือ
อ้าว
แล้วฝีมือแต่ละชิ้นแต่ละงานจะมีเรื่องราวของการทำลวดลายทั้งหมดเลย
ครับ โอ้สวยจริง
ทำจากสีธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งการทำสีธรรมชาตินี่ยากมาก
ๆนี่เลยนะฮะ
นะคะ มันก็จะมีผ้าตัวอย่างกลุ่มนี้ที่จะเป็นจากหนึ่งลวดลายสอง
ครับ
ความเป็นสีธรรมชาติทำจากใบไม้รากไม้แก่นไม้ ดังนั้นเราก็จะมีเก็บไว้เพื่อรักษาแล้วก็ เอ่อ ให้เป็น เอ่อ อัน อ่า ตัวอย่างในเรื่องของการทอ
ครับ
เรื่องของการเก็บสี
อ
ในืเรื่องของลวดลายนะคะ
ม
ก็จะมีทั้งผืนใหญ่ยาวสี่เมตรเรียกว่าเป็นผ้าปูมนะคะ
ครับ
เอ่อทั้งหมดเลยนะคะ
อ้อ
จะมีหลากหลาย มีทั้งผ้ายกนางมีทั้งผ้า
ครับ
นางใหญ่นางเล็กจะมีหมดเลยนะคะ
แต่เห็นว่าที่นี่เนี่ยพี่มิม พี่มิมก็ยังเก็บลวดลายของเรื่องราวสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบผ้าไทยของเจ้าฟ้าหญิงก็มีด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่มีค่ะ เรามีทุกรุ่นเลย
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง แล้วก็รุ่น สาม ดอกรักเรามีค่ะด้วยสีธรรมชาตินะคะ
ครับผม อ้อ ย้อมสีธรรมชาติด้วย
ย้อมสีธรรมชาติด้วย
และนอกเหนือจากโซนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าลวดลายที่ลงมาในพื้นที่กันบ้าง
ค่ะ ค่ะใช่
ลวดลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดพิษณุโลกที่เขาบอกว่ามีเป็น
ค่ะ ใช่
สิบ ลาย สิบเอ็ดลายเนี่ย
ใช่สิบเอ็ดลายของพิโลก
มีอะไรกันบ้าง และต้องบอกว่าการเอามาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสมัยใหม่เป็นอย่างไร
ค่ะ ใช่ค่ะวัยรุ่นค่ะ ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนกันเลยครับคุณผู้ชมครับพาทัวร์เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าทัวร์ยังไงก็ไม่หมดนะที่นี่เป็นบ้านด้วยใช่ไหมพี่มิม
ค่ะค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะเป็นบ้านด้วยที่พักอาศัย แล้วก็พร้อมกับทำงาน แล้วก็พร้อมทั้งจะให้ผู้ชมหรือผู้ ทุก ๆ ท่านที่เข้ามาที่
อ่า
ที่นี่อะค่ะที่จะมาชมงานที่นี่พร้อมค่ะ
ครับ คุณผู้ชมในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นโซนที่ใครที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็อยากที่จะมาเพราะว่าเราจะได้เห็นการดีไซน์ต่างๆสินค้าต่างๆที่พี่มิมเนี่ยมีการต่อยอดออกมา
ค่ะ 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 ค่ะ
ตัดเย็บออกมาสำเร็จรูปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีอะไรบ้างครับพี่มิมเดี๋ยวพาดูเลย
ค่ะ ของของเรา เรามีงานตั้งแต่งานคุณผู้หญิงอะนะคะในการตัดเย็บตั้งแต่ผ้าตี่พื้นเรียบอะนะคะ
ครับ อื
แล้วก็เป็นงานที่เป็น
ม
เอ่อ กางเกงนะคะ หลาย ๆ รูปแบบนะคะเราสามารถที่จะนำมาเข้าชุดเข้าคู่กันได้หมดนะคะ
โอ้
เป็นงานสำเร็จ
ใส่สบายนะคุณผู้ชมอืม
ค่ะใช่ เป็นงานมัดหมี่ทั้งหมดเลยนะคะงานขิดจก
ครับ
แล้วก็งานของคุณผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ งานตัดเย็บที่เป็นสูทนะคะ
นี่
อ่า เราก็จะมีหลากหลายในเรื่องของ เอ่อ เรียกว่ามาตรงนี้ก็จะครบเครื่องนะคะในเรื่องของการตัดเย็บนะคะ
เนี่ย คุณผู้ชมคือแบบ ไม่ต้องอัดกาวก็สามารถสวม่ใส่ได้พอดีตัวสบายด้วยอืม
อ่า ใช ใช่ ค่ะ ใช่เราไม่ต้องร้อน เราไม่ต้องดูแลยากนะคะ
ครับ
ยุคใหม่นี้เนี่ยการใส่ผ้าไหมจะมีปัญหาคือกังวลว่าจะซัก
ครับ อืม
หรือแห้ง หรือว่าในการที่จะ เอ่อ นำไป เอ่อ ดูแลแล้วเสียเงินเสียทองมากมาย แต่ถ้ามาที่นี่เรียกว่าการดูแลง่ายค่ะ
นี่ คุณผู้ชมคือสวยมาก
ค่ะล้าง ใช่ค่ะ
สุภาพสตรีเองเนี่ย
ค่ะ
สวมใส่แค่ตัวเนี้ยที่เป็นเดรสกึ่งสูทคุณผู้ชม
ใช่ ใช่
และดูดีเลยใส่คลุมนะฮะ
ค่ะ ใช่ใส่คลุมเป็นสูท หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อ
เนี่ย
เห็นไหมคะ
ใส่เสื้อตัวนี้ข้างในแมทชิ่งใส่กางเกงขายาวสีดำจบเลย
ใช่ ค่ะ อา ใช่ ได้หมดเลยนะคะ
นะครับ โอ้โห ดูดีมาก
มี มีตั้งแต่ เอ่อ ไซซ์เล็ก ๆ นะคะตั้งแต่
ๆ ครับ
S M L เอ็กซ์ แอล มีทุกไซซ์นะคะ หรือจะเป็นแนวของชุด
อืม
เเดรสนะคะที่มันเป็นลักษณะนี้นะคะเราก็มีนะคะสำหรับใส่ทำงานนะคะ
ครับ เนี่ย ผมมองว่าเสน่ห์ของที่เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสีที่ฉูดฉาดคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่บางทีมันมีในส่วนของ
ค่ะ
earth tone แบบเมื่อก่
ใช
ี้
ใช่ค่ะงาน
นะฮะหรือว่าสีพื้นที่สามารถสวมใส่ได้ทุกโอกาสตรงนี้คือ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นงานเอ่อเขาเรียกว่าเป็นผ้าประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะของเรามีทอตั้งแต่ความเป็นฝ้ายและความเป็นไหมนะคะตั้งแต่สิบเอ็ด
อืม ครับ เออ
ลายเลยไม่ว่าจะเป็นลายมะม่วงลายค้างคาวนะคะหรือลายคลื่นน้ำหรือว่าลายดอกปีบนะคะจังหวัดพิษณุโลกเราก็ทอนะคะเราทอ
ครับ อืม ครับผม คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าลวดลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยที่จริงมีการถอดแบบเป็นโครงการเลยเนาะต่อยอดออกมาเพื่อที่จะนำลวดลายที่เป็นของพื้นถิ่น
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
อาหารการกิน
ค่ะ
นะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
มาอยู่ในลวดลายผ้าเราจะเห็นมีผ้าลายน้ำน่านผ้าลายดอกปีบสร้อยสยามอะไรครบหมดเลย
ค่ะ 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 ใช่มีครบเลยของเราสิบเอ็ด
เออ
ลายนะคะโดยที่นี่ทอ
ที่นี่เห็นว่าก็มีห้องด้วย
มีห้องทอค่ะเรามีเอ่อสมาชิกในการทอนะคะอ่าแล้วก็มีการทอโชว์ด้วยใน
ครับผม
สิบเอ็ด ลายนี้
อืมใครที่มีโอกาสนะคุณผู้ชมอยากให้ลองมาท่องเที่ยวที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่มิมได้หลุดออกมาบอกว่าเราก็มีตลาดที่เข้าสู่โมเดิร์นเทรดหรือว่าห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าทำไมพี่มิมมีแนวคิดตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ข้อหนึ่งก็คือว่าณวันนี้คนส่วนใหญ่ต้องเข้าใจว่าชอบไปที่เย็นๆ
ครับ
สองก็คือไปที่แบบว่าเราได้ครบทุกอย่างเมื่อไปตรงนั้นก็ต้องเป็นศูนย์การค้าเราจึงนำสถานที่ของเราไปอยู่ที่จุดการค้าเพื่อรองรับและความสะดวกและง่ายของคนที่ช็อปนะคะ
อืม ครับ ครับ อื ม
เราจึงไปเปิดที่ในห้าง
ครับ
นะคะแล้วปรากฏว่าก็สะดวกจริงสบายจริงช็อปง่ายจริงแล้วโดยเฉพาะผ้าของเราเป็นไหมแท้เขาก็เลยเป็นเรื่องของการขายได้แล้วก็ขายได้ดีค่ะ
นี่ ครับ ครับผม เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตพี่มิมนะฮะไปดูกันสักนิดหนึ่งเพราะนี่คือแนวคิดที่เรานำของที่เป็นภูมิปัญญาคุณผู้ชมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สู่ตลาดโมเดิร์นเทรดเราจะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้สินค้าที่เป็นของเป็นงานแฮนด์เมดงานฝีมือของเราเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไปสู่ตลาดที่คนสามารถจับต้องได้และเข้าถึงแล้วขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ ได้แน่นอนได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปพบกันครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกกันครับ
ค่ะ ค่ะพบกัน
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับแน่นอนว่าที่นี่ก็จะมีแบรนด์ต่างๆ มากมาย เรานำของที่เป็นของไทยๆ
ค่ะ
ผ้าไหมโบราณนี่แหละครับ ขึ้น
บนห้าง
ศูนย์การค้าโอ้โหมันเป็นอะไรที่คนเข้าถึงเนาะพี่มิมเนาะทำไม
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงอยากให้เขามาอยู่ที่ศูนย์การค้าจะถามพี่มิม
เพราะว่าหนึ่งอย่างแรกเลยอะทุกคนเนี่ย
อืม
ปกติจะใส่เสื้อผ้าแนวแบบว่า เอ่อ โมเดิร์นหรือใน
อืม
ในในประเทศอื่นๆเราก็อยากให้ของไทยเราเนี่ยค่ะได้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้รู้ว่าของไทยเราขึ้นห้างได้นะคะแล้วก็เป็นงานที่ไม่น้อยหน้าต่างประเทศเลยนะคะเราจะต้องโชว์เราต้องใส่แล้วเราก็จะต้องเป็นเป็นผู้ที่เป็นตัวอย่างในการ
ครับอืม อา ครับผม อืม อา
ในการใส่อย่างที่ตัวมิ้มใส่
ครับผม คิดว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นกระแสแล้วทำให้เราได้ต่อยอดไป เราจะเปิดตลาดใหม่ ๆ ขึ้นมาไหมพี่มิ้น
แน่นอนค่ะเราต้องต่อเนื่องแล้วก็ต่อไป
อืม ครับ
เพราะนั้นเพราะผ้าของเราดีอยู่แล้วงานของเราดีอยู่แล้วเราก็ดัดเย็บในรูปแบบในอนาคตได้
อืม ครับ
ได้ได้เสมอค่ะ
อาพี่มิมคือทำตลาดออนไลน์ด้วยถูกต้องไหม
ค่ะ ทำค่ะทำค่ะ
อา อ่ะเดี๋ยวฝากช่องทางเลยดีกว่านะ คุณผู้ชมที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจะมาอุดหนุนนะฮะกับงานผ้าไหมโบราณแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอกลักษณ์มาก ๆ ถ้าพูดถึงแบบสวมใส่อย่างเงี้ยเขารู้เลยว่าเป็นของใคร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะที่ Facebook นะคะไหมไทยโบราณค่ะแล้วก็เบอร์นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่งค่ะของเราอยู่เซ็นทรัลชั้นสามนะคะค่ะ
ครับนอกเหนือจากงานไหมไทย
ค่ะ
พี่มิมก็ยังมีจิวเวลรี่มากมาย
จิวเวลรี่ด้วยนะคะ
ซึ่งที่นี่เองก็มีการออกแบบเครื่องประดับอัญมณีที่เหมาะสมกับตัวเราด้วย
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็งบประมาณรวมไปถึงการเอ่อเป็นเอ่อในเรื่องของเอ่อคลินิกอัญมณีหรือในเรื่องของการดีไซน์เรื่องการวิเคราะห์วิจัยนะคะของเราครบวงจรค่ะสถานที่แห่งนี้ค่ะ
นี่เลยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมนะที่สนใจนะครับแวะเวียนมากันได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณไปที่บ้านพี่มิมไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
เส้นทางที่จะมาที่นี่ก็แน่นอนครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกจำง่ายๆ ขึ้นมาที่ชั้น
ค่ะ
สามเลย
ชั้นสามค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มีที่อื่นอีกไหมฮะสาขา
ตรงนี้มีที่อาคารร้านค้าวัดใหญ่ค่ะอาคารร้านค้าวัดใหญ่ของเราห้องสองทับสิบห้าค่ะถ้าไปไหว้หลวงพ่อวชินราชของเราอยู่ในอาคารเลยนะคะสองทับสิบห้าอยู่ด้านหลังนะคะจะเจอไหมไทยโบราณเช่นกันค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมกับซอฟต์พาวเวอร์ที่ตอนนี้เราต้องผลักดันเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ
ให้ดังไกลไปทั่วโลกเลยนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมแล้วก็ยิ่งให้เขาเนี่ยสินค้าเหล่านี้ไปอยู่ในตัวของ
ค่ะ ใช่
อาชาวต่างชาติอันนี้คือจะดีมาก
ใช่
ๆ เลยนะ กับ F Fashion ในวันนี้ที่เรานำมาฝากกันครับ หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Show เหนือนะฮะวันนี้เราทั้งสองคนนะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ